สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเงินเยียวยา ห้าพัน บาทกันอีกแล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปและข่าวสารใหม่ๆนะคะก็อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่บุ๋มด้วยนะคลิปนี้นะคะก็มาพูดถึงเงินเยียวยา ห้าพัน กันนะคะรอรับ ห้าพัน บาทได้เลยนะคะสัปดาห์หน้าโอน หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะคะก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะคะอยู่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนแม่และเด็กที่แม่บุ๋มสร้างขึ้นมานะคะก็มีสมาชิกประมาณเกือบ ห้าหมื่น คนแล้วนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้ จะมีการโอนเงินเยียวยาหรือไม่นะคะก็ตอบเลยนะคะว่าจะไม่มีการโอนเงินเยียวยาใดๆเลยนะคะเพราะว่าปิดเสาร์อาทิตย์นะคะรวมทั้งกระทรวงการคลัง หน่วยงานราชการรัฐบาลปิดหมดเลยนะคะเสาร์อาทิตย์ไม่มีการจ่ายเงินนะคะก็จะจ่ายเงินอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายน หกสาม นะคะก็คือวันจันทร์วันอังคารนะคะรวมทั้งสิ้นก็ หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะคะก็คือกลุ่มทบทวนสิทธิ์นะคะแล้วก็กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มนะคะและในส่วนของสถานะแก้ไขบัญชีนะคะพี่น้องหลายๆคนนะคะสอบถามกันเข้ามาเยอะ อีกเช่นเคยนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะกลุ่มของสถานะแก้ไขบัญชีนะคะจะจ่ายอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสาม นี้นะคะยังไงก็ รอรับเงินกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ได้รับเงินกันเมื่อวานนี้แม่บุ๋มก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับเงินกันเยอะมากๆพอสมควรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาบอกกล่าวเพียงเท่านี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่ได้รับเงินแล้วก็คนที่ยังรอตรวจสอบอยู่นะคะคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ